สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับสำหรับวันนี้เราจะไปติดตามสถานการณ์การรบในยูเครนกันอีกเช่นเคยนะครับและที่สำคัญเลยวันนี้ทางกองทัพของยูเครนนั้นสามารถทำลายรถถังของทางรัสเซียได้เป็นจำนวนมากราวๆ เจ็ดถึงแปด คันนะครับและในจำนวนนี้ก็ยังมีรถถังที่ทันสมัยอย่าง T เก้าสิบ อีกด้วยการโจมตีของทางยูเครนนั้นมีทั้งการโจมตีใน Donetsk และในเมืองมาเรียปอนะครับส่วนรายละเอียดในเนื้อหาข่าวนั้นจะเป็นอย่างไรแอดมินขอเชิญชวนทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานข่าวของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์การรบในยูเครนกันก่อนนะครับโดยเฉพาะการรบกันในเมืองบักมุตนั้นก็ยังคงมีความดุเดือดอย่างต่อเนื่องโดยการรบกันบริเวณปีกทางด้านเหนือนั้นก็ยังไม่มีความคืบหน้ามากนักทางการของยูเครนพยายามยึดเนินสูงต่อไปแต่ทว่าทางการของรัสเซียก็ส่งกำลังเสริมเข้ามายังบริเวณพื้นที่ดังกล่าวอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนการรบกันบริเวณปีกทางด้านใต้นั้นทางกองทัพของยูเครนสามารถรุกไปด้วยความรวดเร็วเพิ่มขึ้นจากการรบในเมื่อวานนี้ครับโดยเฉพาะการรุกจากพื้นที่ของอีวานิฟสกี้ไปยังหมู่บ้านคริสชิฟกาซึ่งหมู่บ้านนี้ก็เป็นเป้าหมายหลักของกองทัพยูเครนเพราะหากว่ายูเครนยึดที่มั่นนี้ได้ก็จะทำการตีตลบหลังกองกำลังทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปและทหารรัสเซียในเมืองบักมุตได้ครับส่วนการรบกันบริเวณทางเหนือนั้นหากว่าทางการของยูเครนยึดเนินดังกล่าวได้ก็จะทำให้พวกเขานั้นมีความได้เปรียบนะครับในการใช้ปืนใหญ่สนามยิงโจมตีฐานของรัสเซียในเมืองบักมุตต่อไปครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมการรบกันในพื้นที่ของ Donetsk เมื่อวานนี้ทางการของยูเครนก็ได้ใช้โดรนตรวจพบกำลังรถถังของทางรัสเซียจำนวนมากถึง เจ็ดถึงแปด คันนะครับหลังจากนั้นทางกองทัพยูเครนจึงได้ใช้ระบบจรวดไหลลำกล้องแบบไฮมาร์เข้ายิงโจมตีพวกมันอย่างแม่นยำและส่งผลให้รถถังของทางรัสเซียอย่างน้อยเจ็ดคันเสียหายและหนึ่งในนั้นก็มีรถถังแบบ T เก้าสิบ อยู่ในขบวนรถถังดังกล่าวด้วยครับ ซึ่งถ้าเราดูจากภาพแล้วเราจะเห็นได้เลยว่านี่เป็นจุดรวมพลในส่วนหลังของทางรัสเซียนะครับและทางการของยูเครนนั้นก็ค้นหาและตรวจพบพวกมันได้และยิงเข้าทำลายในที่สุดนี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในแผนการตีโต้ตอบกลับของกองทัพยูเครนเพราะหากว่าทางกองทัพของยูเครนนั้นสามารถทำลายอาวุธในแนวหลังของทางรัสเซียได้เป็นจำนวนมากแบบนี้โอกาสที่ทางการของยูเครน จะประสบผลสำเร็จในการรุกโต้ตอบกลับก็มีสูงครับ เพราะว่าในบริเวณเมืองมาริโอปอลนั้น ทางการของยูเครนก็ได้ใช้ระบบจรวดหลายลำกล้องแบบไฮมาร์ยิงเข้าโจมตีสนามบินและค่ายทหารในส่วนหลังของทางรัสเซียด้วยครับ และในปัจจุบันนี้ทางกองทัพรัสเซียนั้นก็ได้สูญเสียทหารเกิน สองแสน นายไปแล้ว ถือได้ว่าเป็นความสูญเสียที่เยอะมากในการรบกันเพียงปีกว่าๆเท่านั้นครับ ซึ่งจากการคาดการณ์โดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารนั้นก็มองว่าทางกองทัพยูเครนอาจจะตีโต้ตอบกลับกองทัพรัสเซียในสองทิศทาง โดยเฉพาะทางหลักก็คือทางฝั่งซาปอริเซีย โดยจะบุกไปที่เมืองทุกมาร์กและเมืองเมลิโทโป นอกจากนี้จะมีการผสมการยกพลขึ้นบกที่บริเวณพื้นที่ของเมืองเคอร์ซอนทางด้านทิศตะวันตกด้วยครับ ส่วนเส้นทางการรุกรองนั้นก็น่าจะเป็นที่ภูมิภาค Donetsk ซึ่งกองทัพของยูเครนนั้นอาจจะบุกในจุดนี้และเลยไปยังเมืองมาริโอปอลครับ และในปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ว่าทางการของยูเครนพยายามกระจายการโจมตีในแนวหลังของทางรัสเซียในหลายๆพื้นที่ สิ่งนี้จะทำให้กองทัพรัสเซียนั้นจำเป็นต้องกระจายกำลังออกไปเพื่อรอการโต้กลับของกองทัพยูเครนครับเอาล่ะครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราได้รับทราบสถานการณ์การรบโดยทั่วไปในยูเครนกันไปแล้ว ทีนี้เรามาดูข่าวดีของทางฝั่งยูเครนกันต่อเลยนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐนั้นก็ได้ออกมาประกาศว่าจะสนับสนุนการฝึกนักบินรบของทางยูเครนให้สามารถขึ้นบินกับเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ สิบหก ของทางสหรัฐได้ครับ และการตัดสินใจครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ และประธานาเซเลนสกี้นั้นจะเข้าหารือรายละเอียดต่างๆกับประธานาธิบดีโจไบเดนในการประชุมสุดยอด จี เจ็ด ที่เมืองฮิโรชิมาของญี่ปุ่นครับ ทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารนั้นต่างก็ได้ออกมาให้ความคิดเห็นกันว่าทางกองทัพของยูเครนหากว่าพวกเขานั้นได้รับมอบเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก แล้วจะทำให้กองทัพของยูเครนนั้นมีความได้เปรียบเหนือกองทัพอากาศของรัสเซียหากว่าทางการของยูเครนได้รับการสนับสนุนข้อมูลจากเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศของยุโรปนั่นก็คือเครื่องบินแจ้งเตือนภัยทางอากาศล่วงหน้านะครับ และการทำงานร่วมกับเรดาร์ป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้นดินไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ Patriot ระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ ไอริส ทีนี้จะทำให้การป้องกันน่านฟ้าของทางยูเครนมีความเข้มแข็งขึ้นอย่างแน่นอนครับอย่างไรก็ตามการฝึกใช้งานเครื่องบินรบขั้นสูงแบบ เอฟ สิบหก นั้นจำเป็นต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกหลายเดือนทั้งนี้เจ้าหน้าที่ของทางสหรัฐนั้นได้ประเมินว่าพวกเขาจะสามารถฝึกนักบินรบของทางยูเครนและส่งมอบเครื่องบินรบให้กับประเทศยูเครนได้ก็จะต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อยราวๆ สิบแปด เดือนครับและการให้ไฟเขียวสำหรับการฝึกเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก ของประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นมันก็ถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าก่อนหน้านั้นทางสหรัฐนั้นก็เคยได้ส่งมอบระบบจรวดหลายลำกล้องแบบไฮมาร์ระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบแพทริออตและรถถังหลักแบบ เอ็ม หนึ่ง เอบรามด้วยครับ โดยสหรัฐนั้นยืนยันว่าการส่งมอบอาวุธให้กับทางยูเครนนั้นเป็นไปเพื่อการป้องกันตนเองและไม่สนับสนุนให้ยูเครนนั้นใช้อาวุธเหล่านี้โจมตีเข้าไปในดินแดนของรัสเซียครับส่วนทางด้านความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนั้นแอดมินมองว่าเครื่องบินรบนี้จะมาเป็นผู้เล่นสำคัญนะครับสำหรับกองทัพอากาศยูเครนที่จะสามารถขับไล่การรุกรานจากกองทัพรัสเซียได้เพราะว่าเครื่องบินรบนี้มันถือได้ว่าเป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงสามารถใช้ในการโต้ตอบศัตรูได้อย่างรวดเร็วและดุดันครับดังนั้นหากว่าทางกองทัพยูเครนมีอากาศยานรบที่มีประสิทธิภาพใกล้เคียงกับเครื่องบินรบของทางรัสเซียแอดมินก็มั่นใจว่านะครับด้วยขีดความสามารถของ เอฟ สิบหก นั้นมันไม่ได้เป็นรองเครื่องบินรบตระกูลซูของทางรัสเซียแต่อย่างใดครับนอกจากนี้การมาของเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก นั้นมันยังจะไปทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของทางยูเครนมีความยืดหยุ่นและมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าเครื่องบินรบนี้นอกจากจะเอาไว้ใช้งานในการต่อกรกับเครื่องบินของทางศัตรูแล้วมันยังสามารถไล่เก็บขีปนาวุธร่อนของฝ่ายศัตรูได้อีกด้วยครับ ส่วนการโจมตีภาคพื้นดินพวกมันก็ไม่ธรรมดาเช่นกันครับหากว่าได้รับการติดตั้งกระเป๋าชี้เป้าแบบสไนเปอร์แล้วการเข้าโจมตีทิ้งระเบิดใส่ฐานที่มั่นหรือแม้กระทั่งทิ้งระเบิดใส่ยานเกาะรถถังนั้นจะมีความแม่นยำเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากครับดังนั้นการมาของ เอฟ สิบหก นั้นถือได้ว่าเป็นสิ่งที่คุ้มค่าสำหรับการรอคอยและมีความหมายเป็นอย่างยิ่งสำหรับประเทศยูเครนครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปที่เราได้นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้คิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military อีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ